สวัสดีครับผม Bombalay ครับ game ที่คุณกำลังรับชมต่อไปนี้นะครับคือเกม 12 หางออนไลน์ครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวในเรื่องของ dungeon นะครับผมเพิ่งถึง ตอนที่ 4 นะครับแล้วมันมาเจอ นี่เจอ ด่านหนึ่งนะครับชื่อว่าคาตันการ์เด้นนะครับผมเขาบอกว่าปราบ sandbug 30 ตัวนะครับแต่อย่าให้ คาตันน่ะตายนะครับแล้วคาตันคืออะไร กระบองเพชรนี่แหละอย่าให้ลูกกระบองเพชรมันตายนี่แหละครับผม ถามว่าด่านนั้นมันดีอย่างไร คำตอบคือด่านนั้นเป็นด่านเก็บเวลครับด่านเป็นด่านเก็บเวลประจำ พวก20ขึ้นไป21ขึ้นไปถึง27นะครับผมหรือถ้าเก็บคุณจะเก็บถึง30ก็ได้นะครับแต่ของชิ้นหนึ่งนะครับที่ มีขายแน่ๆนะครับแล้วมันก็ drop แน่ๆคือก้ามปูยักษ์ครับอันนี้ผมจะลองเล่นดูนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ ภารกิจมันมีให้แค่นี้ครับ แค่ปกป้อง คาร์ตอนออกมานะครับแต่สิ่งที่มันล้ำค่าที่สุดนะครับ ศัตรูก็ออก ศัตรูจะมาในการ ดำดินนะครับอันนี้ แล้วศัตรูก็มองไม่เห็นด้วยศัตรูก็ ทยอยกันมานะครับเอาเฮ้ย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 อย่า ทีนี้นะ ใส่ auto gyro gun แล้วครับของตุ่นจริงๆด่านนี้มันเหมาะกับ ตุ่นนะเพราะตุ่นมันมี skill ตั้งป้อมลิงจะมี skill บุยเทนนะครับบุยเทนจะสามารถ รับการความเสียหายทั้งหมดนะครับเอาไว้ซับเพื่อนนะครับ และศัตรูนี่ก็จับทางยากมากนะครับ เป็นศัตรูที่ค่อนข้างจับทางยากจริงๆ เพราะว่ามันดำดินตลอดนะครับแล้วก็ ยิงบูบแล้วมันก็จับทางยากนะครับโดยเฉพาะการใช้ท่าเบดแฟงนะครับ คือถ้าเรามีตุ่นมีเพนกวินมีเพนนี้ที่มีท่าพายุเสาพายุแล้วก็มี priest น่ะ มีแกะที่เป็น priest น่ะใช้ท่า Holy Light จะง่ายจะเก็บง่ายมาก อันนี้การันตีได้เลยนะครับของที่ได้จะมีนี่ครับ มี crab meat ด้วยนะครับอ้าว crab meat มันเอาไปแล้วเรียบร้อยเอา heavy boot ไปเผื่อที่นี่อะไร เราจะบอกก่อนเลยว่า ด่านเมื่อกี้นะครับของล้ำค่ามันก็คือ crab meat นะครับคือเนื้อปูนี่แหละ นะฮะซึ่งเนื้อปูอ่ะเท่าที่จำน่ะ12ชิ้นน่ะขายชิ้นหนึ่งจะขายประมาณ14โกนะครับผมแล้ว ถ้าคุณมี12ชิ้นคุณจะได้ประมาณ160กว่านะครับ116 160กว่าโกนี่เองนะครับแล้วทีนี้ ด่านนี้ดียังไงคำตอบคือ1ปั๊มตังครับซื้อชุดเวล24ได้ครับ ไม่ใช่ชุดครับอาวุธเวล24ครับผม ซึ่งอาวุธเวล24นะครับจะราคาประมาณ950นะครับ ทุกสายอาชีพเลยนะครับผม แต่ว่า ในส่วนของการรีวิวด่านนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ และอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะติดตามผมกด Subscribe ด้านบนเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเล่นเกมอย่างสร้างสรรค์ครับอย่าไปเกณฑ์คนอื่นเขานะครับมันไม่ดีครับผมวันนี้กระผมต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงนี้ครับสวัสดีครับ